ลิงกอริลลาเสียชีวิตลงในสวนสัตว์แห่งหนึ่งผอ.เครียดมาก เพราะสวนสัตว์มีแค่สัตว์ชนิดละหนึ่งตัว งบไม่มากพอที่จะไปซื้อตัวใหม่ทันเวลา จึงขอให้พนักงานคนไหนก็ได้ อาสาแต่งชุดกอริลลา เพิ่มค่าจ้างให้สองเท่า พนักงานคนหนึ่งตอบตกลง หลังจากนั้นคนก็แห่มาดูกอริลลาที่ฉลาดและเข้าใจภาษามนุษย์ แต่พอนานไป สองสาม วันคนก็เริ่มเบื่อมาน้อยลง เขาจึงเรียกร้องความสนใจโดยการปีนตะข่ายข้ามไปกรงสิงโตข้างๆ แต่ดันพลัดตกลงมา รู้ตัวว่าตัวเองชะตาขาดตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ใครก็ได้ช่วยผมด้วย สิงโตวิ่งพุ่งกระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็ว กระชากไหล่เขาจากด้านหลังและคำรามข้างหูว่า เงียบๆนี่ผอ.เอง กับรวมห้าบุคคลทำอะไรไม่ฉลาด part ที่เจ็ดสิบสามอันดับที่ห้าทุกคนเคยเห็นมีมนี้ไหมนี่คือสี่เหลี่ยมไหนลองเดาดูซิว่าลงไปในรูไหนใช่สี่เหลี่ยมแล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้าใส่รูไหนใช่สี่เหลี่ยมเหมือนกันแล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบแบนใช่สี่เหลี่ยมเหมือนกันทรงกระบอกก็สี่เหลี่ยมวงกลมผ่าครึ่งก็สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมทรงเว้าก็ใส่สี่เหลี่ยมเอาจริงๆมันก็ได้นะตราบใดที่มันใส่ได้แต่บางคนคิดไม่ได้จริงๆเมื่อวันที่แปดมีนาคมปีสองพันสิบหกที่เมลเบิร์นออสเตรเลียราวๆบ่ายสามมีชายสวมหมวกแก๊ปหน้ากากปิดปากออกปล้นร้านฟาสต์ฟู้ดแถวนั้นไม่ได้เข้าไปปล้นในร้านโดยตรงแต่ปล้นผ่าน drive thru ที่เราขับรถเข้าไปสั่งอาหารและไปรับอาหารอีกหน้าต่างหนึ่งเขารอจังหวะจ่ายเงินให้พนักงานเปิดแคชเชียร์ออกมาจากนั้นมุดตัวผ่านรูส่งอาหารเล็กๆพยายามกระชากเก๊ะจากเครื่องคิดเงินไปทั้งถาดซึ่งมั่นใจเลยว่าเขาไม่ได้เรียนรูปทรงเรขาคณิตมาอย่างแน่นอนดูก็รู้แล้วว่ารูมันเล็กกว่าเก๊ะเห็นเห็นยังจะดึงหมุนกลับด้านเปลี่ยนมุมดึงอยู่อย่างนั้นนานสองนาทีอย่างที่เห็นดูแล้วหงุดหงิดแทนสุดท้ายก็ตรัสรู้ได้ว่าอ๋อรูมันเล็กเกินไปยอมแพ้กลับขึ้นรถและขับหนีออกไปที่ตลกก็คือมือข้างหนึ่งเขาถือชะแลงครับเอามาขู่พนักงานเฉยๆไม่ได้มีไว้เพื่อทุบกระจกอ้าวคนร้ายหน้าแตกเสียเที่ยวกับ Drive Thru McDonald's ไปแล้วตำรวจพยายามปะติดปะต่อเหตุการณ์วันก่อนหน้านี้มีผู้หญิงถูกจี้ในลานจอดรถขโมยกุญแจรถนิสสัน สามเจ็ดศูนย์ แซด คูป แล้ววันถัดไปคนร้ายคนเดียวกันที่ไปปล้นแมคโดนัลด์วันถัดไปไปปล้นร้านทำผมแต่คนร้ายไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวเพราะร้านยังไม่ได้รับลูกค้าเลยขโมยกระเป๋าถือพนักงานไปได้แค่เครื่องสำอางและวันถัดไปมีคนไปเจอรถนิสสัน สามเจ็ดศูนย์ แซด Cube ที่ถูกขโมยในวันแรกไปจอดทิ้งไว้ในลานจอดรถใกล้กับร้านทำผมที่ถูกปล้นเมื่อวานก่อเหตุติดกันสามวันรวดตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวและจับคนร้ายได้แต่มีภาพสเก็ตช์คร่าวๆหน้าตาประมาณนี้คาดว่าหนีไปอยู่รัฐอื่นหรือไม่ก็หนีออกนอกประเทศไปแล้วปล้นติดกันสามวันแต่กลับไม่ได้อะไรเลยอันดับที่สี่สมัยยุคหินมนุษย์เราต้องออกไปล่าสัตว์กว่าจะได้กินสักมื้อก็หนึ่งวันหรือสองวันซึ่งก็อยู่ได้แต่พอเข้าสู่ยุคสำริดยุคเหล็กมนุษย์ก็เริ่มใช้เครื่องมือทำให้ล่าสัตว์ได้เร็วขึ้นกลายเป็นกินวันละมื้อพอมนุษย์รู้จักการทำฟาร์มและเลี้ยงสัตว์หาของกินง่ายขึ้นสะดวกขึ้นกลายเป็นกินวันละ สองสาม มื้อมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม มนุษย์เราต้องกินอาหารเพื่อประทังชีวิต จะมากจะน้อย จะวันหนึ่งกี่มื้อก็แล้วแต่ เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่วูฟเฮาเดน เมืองเล็กๆทางตะวันออกของสวิตเซอร์แลนด์ กับหญิงไม่ขอเปิดเผยชื่อ เผอิญไปเห็นสารคดีเกี่ยวกับโยคีอินเดียที่มีชื่อว่าพาลัจจานี ที่บำเพ็ญประโยชน์และอุทิศตนให้แก่พราหมณ์ฮินดู เขาเคลมว่าได้รับพรจากพระเจ้าตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ไม่ได้กินข้าวหรือดื่มน้ำมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งมนุษย์ขาดน้ำได้สูงสุดแค่เพียง สามถึงสี่ วันก็ไม่รอดแล้ว ฟังดูเป็นอะไรที่เกินจริงอย่างมาก พลารัตเสียชีวิตลงด้วยอาการเจ็บป่วยในวัย เก้าสิบเอ็ด ปี สาเหตุการจากไปยังคงเป็นปริศนา ซึ่งก่อนหน้านี้เขาสบายดีมาตลอด แต่พอออกมาเคลมและถูกเชิญไปให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษา จับตาดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เริ่มป่วยขึ้นมาทันที มีอะไรไม่ชอบมาพากล เชื่อว่าเขาปิดข่าวเพราะไม่อยากให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ศาสนา ได้ยินแบบนั้น เธอก็อยากทำตามโยคีท่านนี้ยึดมั่นหวังที่จะบรรลุขั้นที่ไม่ต้องกินข้าวกินน้ำและอยู่ได้เหมือนกัน เธอไปนั่งทำสมาธิฝึกหายใจและตากแดด เชื่อว่าร่างกายจะสังเคราะห์แสงทดแทนสารอาหารได้ เออ คุณไม่จำเป็นต้องจบสายวิทย์ ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราเป็นคนไม่ใช่พืช เราได้มากสุดคือวิตามินในแดดยามเช้า นอกจากนั้นก็มะเร็งล้วนๆ ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตครับ ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงกับคดี เพราะไม่มีใครไปบังคับหรือทำร้ายเธอ ไม่รู้จะสืบหาอะไร ก็เลยปล่อยผ่านไป กรณีแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน อังกฤษ และออสเตรเลียก็เคยมี กับหญิงออสเตรเลียวัย สี่สิบเก้า ปี เวอริตี้ลิน พยายามทำ fasting ไม่กินหรือดื่มอะไรเลย ถึง ยี่สิบเอ็ด วัน เสียชีวิตระหว่างส่งโรงพยาบาลด้วยสภาวะขาดน้ำและสารอาหารอย่างรุนแรง การทำ fasting คือไม่ใช่ไม่กินอะไรเลย คือให้กินแค่มื้อเดียวในช่วงเวลา สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หรือ หก ชั่วโมง ภายใน หนึ่ง วัน ความเชื่อแปลกๆนี้เคยทำให้เกิดเป็นลัทธิที่เรียกว่า Breatherism เป็นกลุ่มคนที่เชื่อว่าเราสามารถรับสารอาหารผ่านการหายใจและแสงแดดด้วยจิตวิญญาณ ไม่จำเป็นต้องกินอาหารหรือน้ำ ซึ่งหลายคนก็หิวและเลิกทำไปเอง แต่บางคนก็กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปแล้วอันดับที่สาม ถ้าสมมติผมมีเวลาให้คุณ สิบ วินาที หยิบอะไรก็ได้ในห้างหนึ่งอย่าง และผมจะจ่ายให้ คนส่วนใหญ่ก็จะรีบหยิบ iPhone หรือไม่ก็ พี เอส ห้า ซึ่งหลายคนคิดว่า Apple นั้นแพงไร้สาระ แต่ก็ยังอยากได้ มีสิ่งหนึ่งที่ Apple ทำออกมาได้ยอดเยี่ยม นั่นก็คือระบบรักษาความปลอดภัย ที่ผ่านๆมาร้าน Apple Store ถูกขโมยนับครั้งไม่ถ้วน แต่ Apple ก็ยังคงเป็นบริษัทที่ทำกำไรอันดับหนึ่งของโลกไม่ว่าจะกี่ปีกี่ชาติ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่โอ๊กแลนด์ รัฐแคลิฟอร์เนีย มีคนถ่ายคลิปเยาวชนในร้าน Apple Store คว้า iPhone ที่วางโชว์เป็นตัวอย่าง กระชากยัดลงกระเป๋าไป สามสิบแปด เครื่อง ตุงยันขากางเกง ก่อนลำบากลำบนวิ่งออกจากร้านไปขึ้นรถเก๋งที่จอดรออยู่อย่างง่ายดาย ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ดูแล้วโคตรจะข้องใจ ทำไมไม่มีใครคิดจะเข้าไปห้ามหรือจับเขาเลยทั้งที่เป็นเด็กคนคนเดียว ยิ่งไปกว่านั้นมีรถตำรวจจอดอยู่หน้าร้านด้วย เขาจอดทิ้งไว้ขู่เฉยๆ ไม่มีตำรวจจริงๆ ที่ไม่มีใครทำอะไร เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็น ปรากฏว่า iPhone ที่ขโมยไปทั้งหมด มีระบบป้องกันขโมย เมื่อถึงเวลามันจะส่งสัญญาณดังว่าเครื่องนี้ถูกขโมย และล็อกตายแบบถาวร ตำรวจเดินไปเจอใครมี iPhone ร้องแอดแอดก็จับได้เลย เพราะคนคนนั้นไม่ขโมยเองก็ซื้อของโจรมาตัดภาพมาที่ฟิลาเดลเฟีย สาวเจ้าของคลิปตะโกน มันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว นั่นเสียงอะไร แอดแอดดังเกลื่อนถนน คนรอบตัวเธอคือโจรหมดเลย ทุกคนต่างพากันปา iPhone ทิ้ง เพราะจากมือถือกลายเป็นนาฬิกาปลุกที่ร้องไม่หยุดได้อย่างเดียว ไม่ใช่แค่ iPhone iPad MacBook iMac หรือกระทั่ง Apple Watch มีระบบนี้หมด ที่เจ๋งก็คืออุปกรณ์พวกนั้นถ้ามีกล้องจะแอบถ่ายรูปหน้าและเก็บไว้ให้ตำรวจด้วย รู้ตัวเกือบหมด ถ้าคุณดันไปเจอใครก็ตามที่ขโมยของจาก iStudio ปล่อยเขาไป เพราะยังไงมันก็กลายเป็นขยะทันที คนที่บอกว่า iPhone แพงไร้สาระ เพราะคุณลืมค่าขนส่ง ค่าการตลาด ค่าวิจัยทำ Research and Development ด้วยไง Apple ขึ้นชื่อในเรื่องความปลอดภัย ผมไม่ได้เชียร์หรือชอบ Apple นะ แต่ของเขาก็ตามราคานั่นแหละ อันดับที่สอง เชื่อว่าช่วงนี้ทุกคนเครียดไหนจะค่าครองชีพ เงินเฟ้อ ค่าไฟขึ้น น้ำมันแพง อัตราการตกงานสูง ฝุ่นก็เยอะ อากาศก็ร้อน หนึ่งหมื่นก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ จนหลายคนเริ่มสงสัยว่า เฮ้ย ตัวเองเป็นซึมเศร้าเปล่าวะ ซึ่งหลายคนก็มั่นใจว่าตัวเองเป็น แต่พอถามว่าเคยไปให้หมอตรวจไหม หลายคนบอกไม่เคย กรุณาไปตรวจนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก Thai Can Doo เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ เที่ยวบินที่ ที จี หนึ่งสองหนึ่ง เชียงใหม่กรุงเทพ ของสายการบินไทย แต่ขณะที่เครื่องกำลัง take off ขึ้นบิน มีผู้โดยสารชาวต่างชาติรายหนึ่ง ลุกขึ้นวิ่งไปผลักลูกเรือ ก่อนเปิดประตูฉุกเฉินเครื่องบิน ทำให้สไลด์กางออกมากลางรันเวย์ สามสิบหก ทั้งแอร์ ผู้โดยสาร และนักบินต้องมาช่วยกันจับชายดังกล่าวไว้ กระทบสายการบินอื่นๆ ลงจอดไม่ได้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ ต้องบินวนอยู่บนน่านฟ้าเปลืองน้ำมัน ตำรวจสภ.ภูพิงค์มารวบตัวผู้โดยสารคนนั้นไว้ เป็นหนุ่มจีนสัญชาติแคนาดา ทางสนามบินต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง เรียกวิศวกรมาตัดสไลด์ออกเพราะมันพับหรือหดกลับไม่ได้ ก่อนเอาเครื่องบินกลับโกดังเพื่อเคลียร์รันเวย์ ปรากฏว่าเขาคนเดียวทำเครื่องบิน delay ไปทั้งหมด สิบสาม เที่ยวบิน ไม่รู้เสียหายกี่ล้าน กระเป๋าผู้โดยสารตกค้างอยู่ใต้เครื่อง ทั้งเที่ยวบินนั้นต้องนอนค้างอีกหนึ่งวัน พี่แกอ้างกับตำรวจว่าเป็นโรค panic แต่งงตรงทำไมเขาไม่ panic ท่ามกลางตำรวจและนักข่าวเป็นสิบ กดดันกว่าเยอะ ยอมรับสารภาพถูกแจ้งสองข้อหาหนัก เชื่อว่าน่าจะถูกแบนจากสายการบินไทยด้วย ลองคิดดูถ้าเขาไปเปิดประตูในขณะที่เครื่องบินอยู่บนท้องฟ้าระดับ สามหมื่น ฟุต จะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครอยากให้โอกาสครั้งที่สองแน่นอน หลายคนอาจสงสัยว่าอาการ panic มันเป็นยังไง ขี้ตกใจ ปั่นป่วนในท้อง เหงื่อออก ใจเต้นแรง ตัวสั่นตัวชา แข็งทื่อควบคุมตัวเองไม่ได้ รู้สึกหวาดกลัวไม่ปลอดภัยไปหมด เหมือนตัวเองกำลังจะตุยได้ทุกเมื่อทั้งที่ไม่มีอะไร อยู่คนเดียวไม่ได้อาการจะยิ่งแตกตื่น ต้องคอยกินยากดอาการ ซึ่งนับว่ายังโชคดี เพราะมันคือโรคที่เบาที่สุดในบรรดาอาการจิตเวชทั้งหมด คนที่เป็นแพนิคและซึมเศร้าจริงๆ จะเป็นอันตรายต่อตนเอง และไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร เวลามีคนทำตัวแย่ๆ หรือทำอะไรไม่ดี ชอบเอาจุดนี้มาอ้าง เพื่อให้โทษเบาลง ทำให้คนเข้าใจผิดกันเยอะมากๆ อันดับที่หนึ่งถ้าสมมุติคุณจะไปสักลายอะไรสักอย่าง ก็คงติดตาม ไอ จี หรือ เฟซบุ๊ก ร้านสักเขาไว้ เพื่อดูผลงานและรีวิวศิลปินที่ชื่นชอบ ใช้เวลาออกแบบลายหรือค้นหาตามในเน็ต แล้วค่อยเลือกจุดที่เราจะสัก จะมีส่วนน้อยมากที่อยู่ดีๆเดินไปเจอร้าน ตัดสินใจ walk in เข้าไปเลย เลือกแล้วก็สักเดี๋ยวนั้น ยิ่งถ้าเป็นร้านสักตามตลาดนัด ยิ่งไม่ขอพูดถึง แต่อย่าลืมว่ารอยสักมันอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตถ้าคุณมานั่งเสียใจทีหลัง อยากจะลบก็ต้องไปเลเซอร์ ราคาแพงกว่าค่าสักแถมเจ็บกว่าด้วย ฉะนั้นคิดให้ดี นี่เป็นเรื่องตลกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า กับหนุ่มบราซิลโพสต์ลง เฟซบุ๊ก หลังจากที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น ลงรูปรอยสักใส่แคปชั่นว่ารอยสักใหม่เฟ้ย ฉันอยากได้รอยสักภาษาญี่ปุ่นมานานแล้ว แต่จะสักทั้งทีต้องมาสักที่ญี่ปุ่นนี่แหละ มันเขียนว่า God Almighty แปลว่าพระเจ้าผู้ทรงพลัง เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์ตอบ สุดยอดไปเลยเพื่อนเมื่อไหร่จะบินกลับมาบราซิล ปลายเดือนนี้แหละ จะไปเที่ยวยามานาชิต่อ ทุกอย่างดูดีไปหมด จนกระทั่งไปถึงห้าบรรทัดล่าง กลายเป็นหนังคนละม้วน มีเพื่อนที่เขาเรียนและรู้ภาษาญี่ปุ่นมาบอกว่า เฮ้ย มันไม่ได้เขียนแบบนั้นนะ <laughs> ที่รัก ฉันไปสักมาถึงญี่ปุ่นเลยนะ ไม่มีทางผิดแน่นอน เพื่อนเถียง แต่มันผิดไง เพราะความหมายมันไม่ได้แปลแบบนั้น อวดฉลาด มันแปลว่าอะไร อ๋อ มันแปลว่า idiot foreigner หรือฝรั่งไฟอ้าว แสดงว่าตลอดเวลาที่เขาไปเที่ยวญี่ปุ่น เขาได้สักคำว่าฝรั่งไฟอย่างภาคภูมิใจให้คนญี่ปุ่นเห็นและอั้นขำมาตลอด ดูจากรูปแล้วน่าจะสักที่น่องหรือไม่ก็หลังแขน คิดว่านี่หนักแล้วใช่ไหม ฝรั่งคนนี้สักสามอักษรจีนใหญ่ๆหลังไหล่ขวา ดูเหมือนเท่ แต่มันแปลว่าก๋วยเตี๋ยวซุปไก่ หรืออักษรจีนเท่ๆที่ท่อนแขนล่าง ที่มันแปลว่าข้าวผัดมันหมู ไม่รู้คนจีนกับคนญี่ปุ่นโกรธแค้นอะไรคนตะวันตกหรือเปล่า ชายหญิงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ รถคว่ำพังยับเยิน แต่ปาฏิหาริย์มากๆ ทั้งสองไร้รอยขีดข่วน ก่อนจะมุดออกมาทางหน้าต่างเพื่อพูดคุยกัน ผมว่านี่คือชะตาลิขิตให้เรามาเจอกันนะ ฉันก็ว่าอย่างนั้น ดูนี่สิ ขนาดรถฉันคว่ำ หน้าต่างแตกทุกบาน ขวดไวน์ที่ฉันซื้อมายังไม่แตกเลย ฉันว่าเรามาดื่มฉลองกันดีกว่า หนุ่มยิ้มหยิบขวดไวน์กระดกไปครึ่งหนึ่ง ก่อนยื่นกลับให้ผู้หญิง แต่เธอกลับถือมันไว้เฉยๆ อ้าว คุณไม่ดื่มเหรอไว้ก่อน รอให้ตำรวจมาวัดระดับแอลกอฮอล์เราสองคนก่อนละกัน อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความปวดหัวเหล่านี้ให้เพื่อนๆคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติกกระดิ่งจะได้พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกแค่เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาท ได้ดูทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอ พบกันได้อีกใน part หน้า ไม่มีอะไรดู Thai Can Doo สวัสดีครับ